อ๋อพี่ปันจะให้คนละพันเหรอครับขอบคุณครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ใช่
หมวกหมวกค่ะหมวกอยู่ไหนหมวกอยู่ไหนเปิดเลย
เอาก่อนอื่นก่อนอื่นผม เห็นว่าพี่ๆเตรียมหมวกไว้ให้พวกเราใช่ไหมครับก็อยากอยากอยากใส่สักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใส่สักหนึ่งเพลงแล้วเพลงที่เหลือนะคะเราก็จะเอาเก้าอี้มาวางหมวกไว้ข้างหน้าเรา
อ่าเป็นพ็อปของเรานั่นเองนะครับ
ถูกใจก็หยอดแบงค์นะคะถูกใจก็หยอดแบงค์นะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็เอามะเขือเทศมาวางไว้
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ให้แบงค์เขาให้เหรียญเราสิ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นจากพี่เก๋ที่เกาะพะงันนะคะ พี่เก๋เป็นคน paint เองเลย
ครับผม
แล้วก็ มีฝากสีมาให้น้องเบลด้วยเนาะให้ paint นะคะโอเคค่ะขอบคุณพี่เก๋ด้วยค่ะ
โอ้โห ครับผมขอบคุณครับหมวกหมวกเรานี่ต้อนรับวาเลนไทน์จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ สุดๆดูนะคะ
มีทั้งสีชมพูสีเขียวสีส้มครับผม
ไม่ใช่เขียวแดงเหลืองไปอยู่สี่แยกกัน
สวยครับ อ๋อโอเคครับก็หลังจากที่พวกเราร้องเพลงภาษาอังกฤษก็มาฟังเพลงไทยกันดีกว่านะครับผม
ใช่ค่ะ คือจริงๆจะบอกว่าใจอยู่ฝั่งนู้นมากเลยอ่ะมันแบบเด้งมาก